กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ว วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องวันหยุดชดเชยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
ขออภัยสองวันไม่ได้เข้า
<chuckles> ค่ะ
ติดตั้งสองวันไม่รู้กล้วยสุกหรือยัง
ค่ะ <laughs>
พอดีจัดงานวันสันวันประชุมใหญ่สันนิบาตสหกรณ์ประเทศไทยนะครับเกษตรกรเขาก็มาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาผลผลิตมาช่วยกันจำหน่ายจ่ายโอนเอาละอันนั้นก็ว่าไปพอดีเมื่อวาน ก็ติดโหนกระแสเลยไปไม่ทันอีก เข้าไม่ได้เอาละทีนี้
ค่ะ
วันนี้มาคุยกันเรื่องวันหยุดชดเชย ก็มีข้อถกเถียงกันเหลือเกินทำไมรัฐบาลมาหยุดวันที่ยี่สิบเก้ามาหยุดวันที่สองวันที่สามเอ็ดยังเมาไม่ทันเลิกวันที่หนึ่งยังไม่ทันสั่งวันที่วันที่สองเปิดทำงานก็บ่นกันจังเลย
ค่ะ
เออผมว่าคนไทยนี่ก็แปลกนะ ก็บ่นกันจริงๆอ่ะเมื่อกี้ก็ดูคลิปอีกอัน สายกฎนักกฎหมายสายแรงงานก็บอกว่าการหยุดราชเอ่อเอกชนหยุดวันที่ยี่สิบเก้าไม่ได้เพราะกฎหมายเขาเขียนว่าถ้าวันไหนวันนักขัตฤกษ์ต้องหยุดชดเชยให้หยุดในวันถัดไป ผมว่ามันแปลความกันผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ คือความจริงจะหยุดวันไหนเนี่ยเขาบอกให้อย่างน้อยก็ให้หยุดวันถัดไปแต่ไม่ได้หมายความว่าต้อง
ค่ะ
พวกสถานประกอบการหรือบริษัทจะต้องไปหยุดวันถัดไปไม่งั้นจะผิดกฎหมายแรงงาน ไม่มีบทกำหนดโทษครับว่าจะหยุดเมื่อไหร่และผิดกฎหมาย เพียงแต่เขาบอกให้หยุดชดเชยผมบอกเนี่ยนักกฎหมายว่าเราเลยบางทีก็เหนื่อยเหนื่อยคนก็วิพากษ์วิจารณ์จริงๆนะครับ เราหยุดวันที่ยี่สิบเก้าก็ชดเชย ถามว่าทำไมเขาไม่อยากให้ไปหยุดวันที่สองถ้าหยุดวันที่สองเนี่ยมันก็เหลือวันทำงานแค่สามวัน พวกก็จะเบี้ยวเลยทีนี้ เนี่ยนี่วิธีคิดก่อนนะครับทีนี้ถ้าหยุดสัปดาห์แรกสี่สัปดาห์ที่สองสี่มันก็หยุดตรงกลางอีกสี่นั่นมันมันหมายความเป็นความเหมาะสมการที่รัฐบาลเขาประกาศผมเข้าใจนะครับส่วนคนที่บอกว่าเมาหนักวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งไม่ทันสั่งวันที่สองจะไปทำงานยังไงยื่นใบลาสิครับ ผมว่ายื่นใบลาวันที่สองก็จบ
ค่ะ
คนไทยนี่หลายเรื่องนะคุณสุนันท์นะ
ก็ <chuckles> เรื่องเยอะใช่ไหมคะ?
ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้และเนี่ยอย่างกรณีของเมื่อวานศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาคดีคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยอุ้ยตอนย้ายตอนนั้นด่ากันแล้วด่ากันอีกพอนี้ศาลฎีกาตัดสินว่าไอ้การย้ายเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ที่จะปรับเปลี่ยนข้าราชการภายในได้เงียบกริบเลยไม่มีใครพูดสักคำ
ค่ะ <chuckles>
คือมันดูแล้วเมืองไทยมันอยู่กับการหาเรื่องนะผมว่าคิดคิดให้เป็นผมต้องยอมรับนะครับรัฐบาลเนี่ยเขามาเป็นผู้บริหารเขาจะย้ายใครเนี่ย ก็ดูที่ความเหมาะสมของเขาเขาตัดสินใจก็เป็นผู้บริหารเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับส่วนเราเป็นผู้ข้าราชการเป็นผู้ปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นไม่ใช่เขาย้ายแล้วไม่พอใจนะครับเดี๋ยวก็โวยวายอุ้ยคนเชียร์กันเยอะเหมือนลุงพลเนี่ยกองเชียร์ตอนนี้ลองกองเชียร์ลุงพลดันการลำบากนะ YouTube เนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานท่านรองแต้มกับนาที่ในวัดเนี่ย ที่สรรพากรให้เก็บเงินจาก จาก YouTube
อืม
เพราะว่า ลุงพลเองก็เห็นออก YouTube บอกท่านจะเรียกจะได้สักห้าสิบล้านทำไมได้แค่สามสิบล้าน
ค่ะ
ถ้าได้สามสิบล้านเนี่ยเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความเสียสิบล้านเนาะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนที่ทำ YouTube ก็ต้องเข้าใจนะคุณทำแล้วเนี่ยต้องเสียภาษีไม่งั้นเขาจะตามเก็บกันไปเอาละครับผมว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วจะขึ้นปีใหม่แล้ว ไตร่ตรองกันนิดนึงคิดคิดทำอะไรวันนี้คนหัวร้อนก็ยังเยอะอยู่อะไรก็ยังเยอะอยู่ปีนี้ขอให้หมดปีนี้นะครับปีหน้าใจเย็นวันนี้อากาศก็พอสมควรก็บ่นๆไปแค่นี้แหละครับเอาละคุณสุนว่าเลยครับผมผมต้องจองนะ
ค่ะ เริ่ม ค่ะ
ไม่สองก็สามจองได้
สองหรือสาม ใช่ไหมคะ แล้วแต่เลยค่ะอาจารย์
แต่ก็ยืนยัน confirm ดีแต่วันที่หนึ่งก็ทำงานปกเอาวันที่หนึ่งมันหยุดหยุดในวันจันทร์วันอาทิตย์
ค่ะ
ใช่ครับเอ๊ะวันที่หนึ่งวันจันทร์
วันที่ หนึ่ง วันจันทร์นะคะใช่ใช่ค่ะอาจารย์
เออวันจันทร์โอเค
วันจันทร์
ไม่แน่อาจจะเป็นวันจันทร์หนึ่งสองสามก็ได้เดี๋ยวดูก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าวันที่หนึ่งนั้นไม่ค่อยอยากเข้าไปเพราะอะไรเพราะว่าจะส่งคนเข้ากรุงเทพกลับบ้านมา
ค่ะ
อาจจะเป็นที่สองหรือวันที่สามดีกว่า
อ๋อ
วันนี้ว่าของเราต่อเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เริ่มที่คุณพรทิพย์ค่ะ อาจารย์บอกว่า
ครับ
เอารถจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์ ลักษณะเป็นแบบสินเชื่อเงินสด ทีนี้อยากจะทราบว่าตามกฎหมายเนี่ยนะคะ เราต้องขาดส่งกี่งวดไฟแนนซ์เขาถึงจะยึดเราได้อะค่ะ
ปกติสามงวด
ต้องสามนะคะ
นะครับเขาจะเริ่มยึด
ค่ะ
แต่ทีนี้วันนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาว่า พวกแท็กซี่เนี่ยเหลืองวดละสิบห้าวัน ก็กำลังจะคุยกับท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีให้บอกสคบหน่อยดิการกำหนดผ่อนชำระเนี่ยมันสามงวดก็จริงแต่งวดละเท่าไหร่งวดละเดือนหรือขาดสามเดือน ตอนนี้ผมกำลังนึกว่าถ้าขาดสมมติถ้ารถแท็กซี่เขาสิบห้าวันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นหกงวดได้ไหมต้องครบสามเดือนก่อน
ค่ะ อืม
ไม่งั้นก็ลำบาก
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วเขาถามเพิ่มเติมมาด้วยว่า ในช่วงที่รถเข้าไฟแนนซ์แบบเนี้ย เราต่อทะเบียนกับขนส่งเองได้ไหมคะ?
ได้ครับไปต่อไม่มีบุ๊กก็ได้ครับไปต่อไปบอกเขาก็ต่อได้วันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับถ้าให้ไฟแนนซ์ต่อก็ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
คิดหัวคิวอยู่แล้วซึ่งซึ่งวันนั้นเนี่ยท่านประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีท่านกิติรัตน์ได้บอกว่ารถที่ถูกยึดแล้วเนี่ยเจ็ดแสนกำลังรอจะยึดในสิ้นปีนี้อีกห้าแสนดังนั้นปีนี้ประมาณรถหนึ่งล้านแล้วไฟแนนซ์ยึดไปก็ขายในราคาที่ต่ำ ต่ำเสร็จแล้วก็มาเรียกจับผู้เช่าซื้อนะครับเรียกผู้ซื้อผู้เช่าซื้อก็ยากจนลงนะครับท่านกำลังเสนอว่า ให้บริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายเนี่ยเปลี่ยนจากหนี้ที่ค้างชำระเป็นหนี้เงินกู้ปกติแล้วให้รถอย่าไปยึดของเขาให้เขาทำมาหากินเอารถทำมาหากินแล้วเงินมาส่งไฟแนนซ์ดีกว่าอันนี้ก็กำลังทำอยู่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณคมนะคะ ลูกสาวไปประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
ทั้งคู่กรณีและลูกสาวนี่คือเจ็บทั้งคู่เลยนะ ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอะค่ะอาจารย์ แล้วก็ล่าสุดเจ้าหน้าที่แจ้งมาแล้วบอกว่าลูกสาวอะเป็นฝ่ายผิด แล้วประกันขาดด้วย สรุปว่าก็ต้องรับผิดชอบทั้งของ
อืม
เอ่อ รถตัวเอง รถคู่กรณีนะคะ แต่ว่าประเด็นที่เขาสงสัยแล้วก็ปรึกษามาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
คือในวันเกิดเหตุมันมีค่าดำเนินการอย่างนี้ค่ะอาจารย์ เจ้าหน้าที่เขาตามรถยกของเอกชน เอารถไปจอดที่เก็บของกลาง ระยะทางเขาบอกว่าไม่เกิน สิบ กิโลเมตรนะคะ เขาคิดมา สามพันห้าร้อย แล้วก็ค่าจอดวันละ
อืม
สามร้อย หก วันปาเข้าไป หนึ่งพันแปดร้อย แล้วยังมีค่าตรวจสภาพคิดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาก็เลยถามอาจารย์ว่าเขาไม่มีประสบการณ์อาจารย์พอทราบไหมคะว่าไอ้ราคาเนี้ย
ถ้าจอดถ้าจอดจอดที่ไหน
มันเป็นธรรมไหม ค่าจอดไม่ เขาไม่ได้บอกว่าเอาไปจอดตรงไหนค่ะอาจารย์ คิดวันละสามร้อย
จอดที่โรงพักไม่เสียตังค์เลยครับ
นั่นน่ะสิคะน่าจะเอาไปฝาก
ที่จริงการลากรถไปเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต้องยกรถลากไปนะครับ อ่ะอันนั้นอันหนึ่งแล้วค่าจอดค่าตรวจสภาพถ้า
ค่ะ
ค่าตรวจสภาพใครตรวจปกติเจ้าหน้าที่จะเป็นคนตรวจ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลหน่อยผมไม่แน่ใจว่าจะให้เอกชนมาตรวจ privatization ได้หมดหรือเปล่า
ค่ะ
ยกเว้นว่ารถเนี่ยคุณเอาไปจอดไว้ที่ไหนที่อื่นนะปกติตำรวจยึดต้องมาไว้ที่โรงพักอันนี้ขอเวลาศึกษาอีกนิดนึงครับ
ค่ะ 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 นะ เพราะว่าเข้าใจว่าสงสัยคงไปจอดเอกชนมั้งคะอาจารย์ เพราะสามร้อย
นั่นน่ะ
สามร้อย บาทนี่
จอดถ้าเอาไปที่จอดเอกชนโดยที่โดยที่ผู้เจ้าของรถเขาไม่ยินยอมเนี่ย
ค่ะ
จะมาเรียกเก็บจากเขาคงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม่ได้ตกลงกันก่อน
อ๋อ นะ ค่ะ
ถ้าราชการจะยึดก็บอกเขาด้วยต้องบอกด้วยว่ายึดไว้ที่ไหน
ค่ะ
ค่ารถยกรถลากก็เหมือนกันครับ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้เบ็ดเสร็จแล้วปาเข้าไปจะเป็นหมื่นอยู่แล้วนะ เฉพาะค่าใช้จ่ายวันเกิดเหตุนะคะ
ครับ
ส่วนท่านต่อไปคุณเปรมิกา อ่า บอกว่าคุณแม่มีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะคะ แล้วพอหลังจากคุณแม่เสียชีวิตไปเนี่ยนะ ก็คือหาโฉนดไม่เจอ ไม่รู้ว่าโฉนดหายไปไหนนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่าต้องทำยังไงต่อเหรอคะอาจารย์
ครับ ก็ถ้ารู้เลขโฉนดเนี่ยไปสำนักงานที่ดินและขอออกไปแทนแจ้งความก่อนโฉนดหายหาไม่พบเลขที่เท่าไหร่และไปขอสำนักงานที่ดินออกไปแทนครับ
ค่ะ ส่วนคุณศศิกานะคะ อันนี้ก็เลิกกับสามีได้ หก เดือน ระหว่างที่แต่งงานกันเนี่ยนะคะ อ่า ญาติของฝ่ายสามีเนี่ยมาบอกขายที่นะคะ คุณศศิกาก็ซื้อไว้ นะคะ แล้วก็เป็นคนออกเงินเองทั้งหมดนะคะ แต่ว่าชื่อเจ้าของที่ดินเนี่ยใส่เป็นชื่ออดีตสามีนะคะ
ครับ
ทีนี้ เอ่อ พอเลิกกันนะ ก็จะขอมาเป็นชื่อเรา แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ยอมนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่าเรามีหลักฐานการจ่ายเงิน เราจะดำเนินการยังไงให้โอนมาเป็นชื่อเราได้ไหมคะอาจารย์
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ขอมาอีกทีนึงเงินเงินของใครเงินของ
ค่ะ เงินเงินของฝ่ายหญิงทั้งหมดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นที่ดินของญาติฝ่ายชายนะคะ เขาก็เลยใส่ชื่ออดีตสามีเอาไว้อะค่ะ
ครับ
นะ
เอ่อตอนใส่นี่ยังไม่ได้เลิกกันถูกไหมครับ
ยังค่ะ ยังไม่ได้เลิก
ทีนี้เงินเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างงี้เงินเนี่ยแม้จะเป็นชื่อของเราทั้งหมดแต่มันได้ในระหว่างสมรสอาจจะเป็นของเขาครึ่งหนึ่งยกเว้นเราพิสูจน์ได้ว่าเงินที่เราไปซื้อเป็นเงินมรดกที่พ่อแม่ให้มาแล้วเราก็เอาไปซื้ออันนั้นก็จะเป็นของเราแม้ใส่ชื่อสามีครับ
ค่ะ
ก็ก็ดูรายละเอียดอีกนิดนึงถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าในขณะนี้ซื้อในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยเป็นของเราครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ของสามีทั้งหมดแม้จะมีชื่อของสามีก็ตามครับ
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณปานปรียานะคะ บอกว่า เอ่อ เธออาชีพขับแท็กซี่นะคะ ไปส่งผู้โดยสารถึงที่หมายนะ ผู้โดยสารไม่มีเงินจ่าย ก็เลยพาไปที่สน.นะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ตกลงกันว่าจะต้องโอนจ่ายทยอยผ่อนให้นะคะ ปรากฏว่าผ่านมาหนึ่งเดือนไม่จ่ายติดต่อไม่ได้นะ คือเขาบอกว่ามันเป็นเงินที่แบบเหมาไปต่างจังหวัด ยอดก็ไม่เยอะสองพันแปดร้อย
อ๋อ
ก็เลยปรึกษามาว่าทำยังไงดีคะอาจารย์
ที่จริงตำรวจควรจะดำเนินคดีเรื่องของการมันไม่ใช่แค่ผิดสัญญามันกลายเป็นฉ้อโกงเนาะ
ค่ะ
ฉ้อโกงคือเรื่องของการบริโภคอะครับมันมีความผิดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค้นให้อีกที
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะดูกฎหมายมาตราผมจำไม่ค่อยได้ตรงนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ท่านแรกที่สอบถามเกี่ยวกับ เอ่อ ลูกสาวไปประสบอุบัติเหตุแล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่
ครับ
เอ่อ คิดค่าจอดรถ คิดค่ารถยกอะไรต่างๆนั่นน่ะนะคะเขาเพิ่มเติมมาบอกว่า
ครับ
เอ่อ ตำรวจเนี่ยลากรถไปจอดที่เอกชน เพราะว่าที่ของสน.เต็มนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่าแล้วอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าไม่ต้องจ่ายอะมั้งเพราะตำรวจไม่ได้บอกเราก่อนคือจะไปไว้ที่เอกชนก็ต้องบอกเราก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ยไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าดูถูกตำรวจนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเป็นการทำมาหากินกันระหว่างตำรวจกับเอกชนใช่ไหมครับคือถ้าเอาไปไปไว้ที่เอกชนก็ก็ต้องไปน้อยวันแล้วรีบตรวจให้เสร็จแล้วเรียกให้เขามารับรถคืนเพราะจริงๆคดีรถยนต์ชนกันเนี่ยเขาไม่ยึดรถนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้รถไม่รถไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดก็ต้องรีบตรวจโดยเร็วนะครับแล้วแจ้งให้เจ้าของรถทราบด้วยว่าโรงพักไม่มีที่จอดหรือคุณจะให้เอาไปจอดที่ไหนแต่อย่าไปทำลายนะอย่าไปเคลื่อนย้ายเลยนะแล้วตำรวจก็ให้ลากไปแล้วก็ไปตรวจนัดวันตรวจอย่างนั้นมันถึงจะถูกครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือผมผมเกรงเกรงว่าอย่างนี้เกรงว่าถ้าเราปล่อยให้เกิดอย่างนี้บ่อยๆต่อไปก็โรงพักเต็มไว้ก่อนเอาไปนู่นเลยแล้วก็ชาวบ้านก็เสียหายก็จะถูกนินทาได้ว่าสถานที่จอดรถอู่ตรวจรถรถลาก ทำมาหากินร่วมกับพนักงานสอบสวนครับ
ค่ะ ส่วนคุณวีระนะคะ บอกว่าแยกกันอยู่กับภรรยาเกือบ ห้า ปีแล้วนะคะ ล่าสุดก็ติดต่อไปหาภรร อดีตภรรยาอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะขอหย่า ปรากฏว่าก็ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมหย่าให้ ก็เลยสอบถามมาว่าแยกกันอยู่ประมาณเกือบ ห้า ปีเนี่ย ฟ้องหย่าได้หรือยังคะอาจารย์
ได้ฮะแต่คำถามคือว่าเหตุผลที่เขาไม่แยกเพราะอะไร
ค่ะ
ไม่ยอมหย่าเพราะอะไร
อืม ค่ะ
ถ้าอยากได้เงินก็ให้เขาบ้าง
ค่ะ คุยกัน
นะฮะผมว่านะ
ค่ะ
มันจะจบกันง่ายๆจะไปฟ้องร้องกันมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แหละเมื่อตอนตอนอยู่ก็รักกันดีนะพอแยกกันแล้วก็จะโกรธกันมันต้องมีเหตุผลนะที่คือคือวันนี้ไม่อยากให้ไปฟ้องคดีก่อนถามเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงไม่ยอมหย่าผมเชื่อว่าไม่ยอมหย่าส่วนหนึ่งก็ต้องการค่าชดเชย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราสามารถจ่ายค่าชดเชยเลี้ยงดูเขาไปได้ก็โอเค
ค่ะ
ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องค่อยไปฟ้องดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ท่านเมื่อสักครู่เรื่อง เอ่อ ยกรถไปไว้ที่ของเอกชนน่ะนะคะ เขา เขาไม่พอใจมาก ๆ เขาบอกว่า คือเขาเนี่ยจ่ายเงินไปทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ พอได้ยินอาจารย์แบบนี้ก็ถามว่า ถ้าเขาจะเอาเรื่องอยากจะฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ย เขาต้องทำยังไงเหรอคะ
<laughs> ผมว่าร้องเรียนก่อนดีกว่าร้องเรียนชลบุรีก็ร้องเรียนผู้บังคับผู้บังคับบัญชานะครับถ้าไม่จะถ้าจะให้สุดที่ชลบุรีก็ผู้บังคับการตำรวจภาคสองผู้การภาคสองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันต้องถามดูว่ามันถูกเหรอ
ค่ะ
คือผมผมคิดว่ามันไม่ถูก
อืม
ใจผมผมคิดว่าไม่ถูก
ค่ะ
มันจะถูกข้อกล่าวหาได้ง่ายนะครับตำรวจที่ที่ทำงานน่ะอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเราต้องบอกชาวบ้านว่ารถคุณผมไม่มีที่จอดนะแต่ผมต้องตรวจแล้วก็จะตรวจสักกี่วันคุณต้องจ่ายค่าเช่าต้องบอกก่อนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ค่าการทำอะไรต้องบอกประชาชนก่อนจะดำเนินการครับ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณปราโมทนะคะ คุณปราโมทบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปยืมเงินจาก เอ่อ คนรู้จักกันมา สามแสน บาท แล้วมีการเอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันนะคะ ล่าสุด อ่า ชำระเงินคืนเขาครบตามจำนวนนะคะ แต่ปรากฏว่า
ครับ
อ่า คนที่รับจำนองเนี่ยเขาบอกว่าเขายังหาโฉนดไม่เจอนะ ไม่แน่ใจว่ามันหายไปได้ยังไงนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่านี่ถ้าเขาหาไม่เจอจริงๆเนี่ย เราต้องทำยังไงดีคะอาจารย์
อย่างนี้ครับไปสำนักงานที่ดินก่อน
ค่ะ
ไปขอดูว่าโฉนดที่นี่มีใครมาแจ้งหายมีการโอนโอนเปลี่ยนจากการจำนองหรือไม่ดูตรงนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วถ้ามันหายไปจริงๆท่านยังไม่มีก็แจ้งสำนักงานที่ดินว่าโฉนดเนี่ยผู้จำผู้รับจำนองยังหาให้ไม่เจอเขาจะได้รู้ไว้ก่อนว่าคอยมาโอนไถ่ถอนไม่ได้นอกจากว่า เจ้าของเราเป็นคนดำเนินการครับ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณสุรสิทธิ์นะคะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาได้เห็นเรื่องของเด็กพิการคนหนึ่งทางโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการเปิดรับบริจาค ปรากฏว่าเขาก็โอนเงินไปบริจาค
อืม
แล้วมาทราบทีหลังว่าไอ้คนที่แบบเป็นคนดำเนินการเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปให้เด็กคนนั้น
อืมอืม
แล้วก็เอาเงินไปใช้เองนะคะ เขาเลยสอบถามมาว่าถ้าเขาไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยบุคคลคนนี้จะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรเหรอคะอาจารย์
ข้อหาก็ฉ้อโกงหลอกลวงประชาชน
อ๋อค่ะ
ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ค่ะ
เพราะประกาศออกมาอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วเงินไม่ได้ใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ผู้บริจาคให้ไปก็เป็นฉ้อโกงประชาชนครับ
ค่ะ อันนี้เราไปแจ้งความได้เลย เพราะเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงเลยใช่ไหมคะอืม
ได้เลยครับ
ค่ะ นะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณกมลวรรณค่ะ อาจารย์บอกว่าพี่สาวเสียชีวิตนะคะ พี่สาวเนี่ยก็คือไม่ได้มีครอบครัว แล้วก็พี่สาวเคยเขียนพินัยกรรมยกที่ดินให้กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
แล้วก็น้องชายอีกคนหนึ่งเป็นผู้รับมรดก
ครับ
แต่น้องชายเนี่ยหายสาบสูญไปได้ประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่าจะทำยังไงต่อดีคะเนี่ย
ก็ก็ต้องร้องให้เป็นบุคคลสูญหายก่อนอันดับแรก
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเดี๋ยวรอให้ครบห้าปีก็ไปร้องเป็นเป็นตายโดยผลของกฎหมายทีนี้ปัญหาว่าคนที่หายไปมีครอบครัวไหมถ้ามีครอบครัวเราก็ยกให้ครอบครัวเขาต่อไปได้ครับ
ค่ะ วันนี้เติมมา เก้า คำถามนะคะ รวมกับของเดิมก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คำถามแล้ว ขออภัยค่ะ
หนึ่งสาม
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ค่ะอาจารย์
หนึ่งสามสามสอง
สอง ค่ะ
เอ๊ะเลขดีจังเลยสามสามสอง
ค่ะ หนึ่งสามสามสองนะ
เมื่อวานผมเจอเอ่อหมอลักษณ์ฟันธง
ค่ะ
ก็ให้เครื่องรางผมมาชิ้นหนึ่ง
อะไรเหรอคะอาจารย์
ลำดับเลขมันหนึ่งเจ็ดสี่สี่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สามสามสอง
ค่ะ
อ่ะผมว่าปีใหม่
เลขสวยใช่ไหมคะ
เลขสวยนะใครอยากรวยก็ลองดูนะสี่สี่ศูนย์ครับ <laughs> โอเค
ค่ะ ค่ะ <laughs> อาจารย์อาจารย์ใบ้หวยซะแล้ว
แล้วพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด